สวัสดีค่ะ YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอ้า โอเค ชนถังขยะ <laughs> แต่มันบ่ชนดอก แล้วไป ลูกสาวก็ไป เออ <laughs> ชนถังขยะ เอ้ย เอา เอา ต้องมาทางนี้ <laughs> โอเค จะมาขับรถเก่งขึ้นอย่างนี้ เห็นแล้วเปล่า คุณ <laughs> โอเค อ่ะ ได้ละ เอาถังขยะไปตูดรถแม่ <laughs> โอ้ยหน่อลูกก็ได้ โอเค อ่ะ อืม โอเคค่ะ พ้นค่ะ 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 <laughs> โอ้ย ขำเจ้าของได้บ่าเนี่ย อืม เก่งบ่ล่ะ ขับรถชนถังขยะเจ้าของแล้วก็ <laughs> หมดหนาแล้วบ่าเนี่ยเสียหนาคัก โอ้ย ต้นหมากอันนี้แม่เป็นตะกินคัก มันบ่สุกอยู่ โอ้ย ตื่นแต่เช้าเมื่อเช้านี่พี่น้องตีห้า จะมาขายของออนไลน์เด้ ตื่นมาตีห้า แพ็คของอะไรยังอีก สุดยอด เออ ส่งสครับดาราสามสิบหกกระป๋องกระปุก ตกละสองลัง อืม นั่นแหละ ก็เลย ได้ลาบใหญ่มื้อนี้ ได้ลาบใหญ่ ก็ได้เงินนะ ทำงานขายออนไลน์ได้เงินรวยด้วยแหละ ได้เงินเยอะ อืม แล้วเราก็ได้ใช้ของที่มันดีๆ กินของที่มันดีๆ ดีกับสุขภาพร่างกายของเรานะ เออ ก็เลยแบบ เอ้ย มีความสุขนะ คนไหนที่อยากมาทำขายออนไลน์ก็มา จะเอาแบรนด์ไหนก็ได้ จากงานประจำมันไม่ได้เงินเยอะแล้วก็ทำงานขายออนไลน์พ่วงไปด้วย นั่นแหละมันดี ขายของออนไลน์โพสต์ด้วยขายด้วยใช้ด้วย โพสต์อย่างเดียวมันก็เหมือนอยู่อุโมงค์นั่นแหละ อืม มันก็เหมือนอยู่ในอยู่ในอุโมงค์ขายของนั่นแหละ โพสต์อย่างเดียวน่ะ ต้องออกมาไลฟ์สดด้วย ออกมากินให้คนอื่นเห็นด้วยแหละ ทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ในอุโมงค์โพสต์อย่างเดียวโพสต์อย่างเดียวนะ เอาขยันโพสต์ก็โพสต์ไปสิถ้ามีคนซื้อก็โพสต์ไป ถูกไหม โพสต์ไปด้วยกินไปด้วย พูดไปด้วย present ไปด้วยมันได้เยอะกว่า จะให้พูดยังไง จันมาคือขายของดีแท้ว่ะ โอ้ยกระเบิงจันมาแน่ YouTube ก็ออก TikTok ก็ออก Facebook ออกละ มือละสามสิบเทื่อ อืมบ่ได้ไปแต่อินสตาแกรมเท่านั้นละ บ่ค่อยได้ไป บ่ได้ เฮ็ดงานประจำนะแม่ ได้ซ้ำนี่แหละเฮาน่ะ ซ้ำเฮาเฮ็ดได้นี่ล่ะ เฮาเฮ็ดได้หลายก็หลายเฮ็ดได้น้อยก็น้อย แต่เฮาก็บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับไผได้หลายได้น้อยนั่นนะ เดี๋ยวมันจะเสียกำลังใจตัวเอง ขายของออนไลน์น่ะมันรวย ขายสบายๆง่ายๆคิดง่ายๆขายง่ายๆคิดยากๆมันก็ขายยากแล้วพี่น้อง ต้องคิดง่ายๆขายง่ายๆเออ เวลาโพสต์เวลาอย่างกับจมคาถาใส่พร้อม ใครเห็นโพสต์กูโคตรโชคดีตัว ใครเห็น YouTube จันมาโคตรโชคดีตัว จมคาถาใส่พร้อมแล้ว อืมเดี๋ยวจันมาขับรถไปเฮ็ดงานแหละไปหลังบ้านจันมานี่แหละ เดี๋ยวกับสิจอดเว้านำเด้อ สักหน่อย YouTube กะอาทิตย์หนึ่งลงเทื่อหนึ่ง <laughs> ไว้เนาะเออ หาเว้าหลาย ก็ลงหลายก็หลายดอกมันเมื่อยแม่เมื่อยแล้วมันก็นอน อืม สิกินกาแฟซะก่อนมื้อนี้ กินกาแฟแล้วก็ฮึด <laughs> ฮึดสู้ แต่ว่ากาแฟของ ที เอส ดับเบิลยู มันมันบ่เป็นกับ มันบ่เป็นกาแฟใส่พลังงานเด้มันเป็นกาแฟแบบ อ่าสมส่วนนะเป็นกาแฟสมส่วนสารอาหารจะเยอะ เออ รสโกโก้อะไรพวกนี้จะเยอะ เฮ้ยพุ่นน่ะรสโกโก้ว่าซั่นว่ากาแฟมันสิมีพวกเห็ดหลินจืออย่างพวกเนี้ย เห็ดหลินจือแปะก๊วยอะไรที่เป็นคุณประโยชน์น่ะเยอะที่เจนมาทำอ่ะ อืม นางหน่อยนี่มาก่อนหมู่แหละเด้ <laughs> มาก่อนหมู่แล้วนางหน่อย เป็นฝรั่งที่แบบ มีจิตใจที่ดีอบอ้อมอารีเหมือนคนไทยมากๆนางหน่อยฝรั่งเห็นไหม เออ โอ้ยโอ้ยเอานี่ไปคุ้มซะก่อน รถกระตากแดดพี่น้องแดดแดดเด้พี่น้องแดดคักแดดแน่แดดแดดแดดเนาะอืมนี่แหละ จันมาขายออนไลน์เนี่ยจันมาเป็นอะไรที่แบบได้เงินเยอะเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้จันมาก็สิไปเอาเงินออกจากแบงก์อีก อืม อันอยากสนับสนุนให้คนไทยเฮานะอย่าอายทำกินเด้พี่น้องอย่าอายทำกินนะ อืม ทำงานแบบสบายๆขายง่ายๆสบายๆทำตัวง่ายๆพูดง่ายๆโพสต์ง่ายๆอืม คุยง่ายๆสบายๆเออ เฮ็ดมันแบบ ง่ายๆนะอย่าไปคิดยาก อย่าไป ฟึดฟัดโฟไฟหลายอืมนั่นแหละ มันถึงจะทำตัวให้ดูดีดูดูเป็นไอ้นั่นเป็นธรรมชาติเวลาขายของนะ โอ้เรื่องขายของเป็นตาย้านเนาะ <laughs> ธรรมชาติอืมเป็นธรรมชาติ เฮ็ดเป็นธรรมชาติธรรมดา วันนี้ก็ส่งสครับไปสามสิบห้ากับสามสิบหกกระปุกมื้อนี้นะ อืม สามสิบหกกระปุกมื้อนี้ เพิ่นก็สิเอาไปขายต่อละ ก็เลยมาสวัสดี เพื่อนๆ ชาว YouTube แต่มีเวลามา เมื่อวานนี่ก็หยุดมัดมือได้ลืมลง YouTube เด้เมื่อวานเนี่ยลงแต่เฟซเด้เมื่อวานเนี่ยแหมอืมลงแต่เฟซกับ TikTok เมื่อวานเนี่ย เอ้ยลง YouTube อืม ที่นี่ กับบ่ได้ไปเยี่ยมผู้นั้นผู้นี้เนาะพูดถึงก็ได้อยู่ๆก็สิโผล่ไปเทื่อนึงแหละเวลาเขาไลฟ์สดนะแหม่จันมาน่ะอยู่ๆก็สิโผล่ไปเทื่อนึงเวลาเขาไลฟ์สด เฮ็ดงานเนาะ อืมมันจับปลาสองมือสามมือบ่ได้ดอกพี่น้องมันต้องไปทีละอย่างสองอย่าง นั่นแหละ อย่าง YouTube จันมากับผ่านแล้ว ผ่านแล้วกับ กับบ่ค่อยได้ลงบัดนี้ ไอตอนผ่านเนี่ยก็อยากผ่านอยากผ่านพอผ่านแล้วก็บ่ได้เอาคลิปลง เออ จนมาก็มามาขายออนไลน์ ขายออนไลน์ขาย YouTube ขายบ่ได้เด้ขายอยู่ใน YouTube ขายบ่ได้อยู่ใน YouTube เขาบ่ให้ขาย อืมต้องไปขายใน Facebook พุ่นน่ะแล้วก็ขายใน inbox จังซี่นะอืม โอ้ยขี้มูกไหล <laughs> จะมาอยากกินกาแฟอยู่ได้ล่ะ กาแฟร้านนั่นนะบ่ได้เอากาแฟกาแฟ เอส เอ็ม สมส่วนมามันนี่บ่ได้เอากาแฟ เอส เอ็ม สมส่วนมา ก็เลยบ่ได้กินกาแฟ อดแล้วเนาะ ถ้ามีบุญนางน่ะก็สิซื้อมาให้กิน <laughs> โอเค ถ้ายังไงก็ YouTube ก็ค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้า จันมาก็ขอลาไปก่อนไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ